สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่บนขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี กับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ อี พี นี้ ตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงปากช่องถึงลำตะคอง บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในห้วงของสัญญาที่ สามขีดสาม งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทางโดยรวม ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัด ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ต่อหม้อนั้นเรียงรายอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งสัญญาที่มีความคืบหน้าได้เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับ ทางด้านขวาของตัวรถนะครับ ก็จะมีพื้นที่ของโครงการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในห้วงของสัญญาที่ สามขีดสาม งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทางโดยรวม ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัด โดยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งทุกครั้งนะครับจะวิ่งในทางขึ้น แต่วันนี้จะวิ่งในทางล่องนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และแถบนี้ตัดหญ้าอย่างสวยงามเลยทีเดียวได้เห็นกันแบบโล่งๆสวยงาม ข้างหน้านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งนะครับ แนวทางรถไฟความเร็วสูงนั้นได้ รัศมีทางโค้งลงไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ได้พาดข้ามแนวทางรถไฟไปแล้ว แต่เห็นตอม่อนั้นได้เลี้ยวรัศมีทางโค้งลงไปใน แนว อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คงได้เห็นรถไฟลอยน้ำอีกหนึ่งแนวเส้นทางหนึ่ง แต่เป็นแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูง อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคอง ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็เป็นรีบเร่งโครงการก่อนที่น้ำจะขึ้นนะครับ วางคานเซตเมนต์ แล้วจะวกข้ามกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ มาทางด้านซ้ายของตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแนวต่อหม้อที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในมุมนี้ เห็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองนั้นยังมี เวลาได้ทำอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ น้ำยังน้อยมากปีนี้ อยู่ในช่วงสุดท้ายของสัญญาที่ สามขีดสาม แล้วนะครับ งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทางโดยรวม ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัด โดยมูลค่าการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ตอนนี้เข้าสู่พื้นที่ของสัญญาที่ สามขีดสอง งานก่อสร้างอุโมงค์ลอดภูเขาช่วงมวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทางโดยรวม สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงนั้นจะควบคู่ขนานกับโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่ง สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ ระยะทางโดยรวม หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร อยู่ในห้วงของสัญญาที่หนึ่ง งานก่อสร้างงานโยธาและระบบราง ช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิต ระยะทางโดยรวม ห้าสิบแปด กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท บริเวณนี้เป็นอุโมงค์คลองไผ่ ความยาวโดยรวม สี่พันหนึ่งร้อย เมตร ได้หยุดการก่อสร้างเป็นชั่วคราวนะครับ ได้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ สถานีรถไฟคลองขนานจิต อุโมงค์แห่งที่สาม อุโมงค์ลำตะคอง ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน อี พี ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ